ลู่หนึ่งวิ่งแรงมากเลยแถออกไปทางลู่เพื่อนมีช่องเปล่าโอเคนะครับไม้หนึ่งจะไม่สามารถตัดช่องวิ่งได้โอเคนะครับอ่า
ช่องวิ่งของตัวเอง
คือช่องวิ่งของคุณ
ค่ะถัดมาไม้สองไม้สองสามารถตัดช่องวิ่งได้ เพราะฉะนั้นระยะในการ
ไหลเนื่องจากเนื่องจากสนามที่เราใช้เนี่ยเราวิ่งคนละหนึ่งร้อยเมตรครับทุกคนแข็งแรงทุกคนมีความเร็วทุกคนก็จะรีบพุ่งมาหาเพื่อนเร็วที่สุดการสไลด์เราจะหนีเพื่อนไม่ทันเพราะฉะนั้นเราจะที่ให้มีเสียงล้วงเราก็จะลงไปนะครับเราก็จะออกเราจะรับด้วยมือ ส่งด้วยมือขวาเราจะรับด้วยมือซ้ายอ้าวนักกีฬาขยายแถวให้หน่อยครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยววิธีการส่งนะคะ เวลาที่เรา เอ่อวิ่งเนาะเราจะจับด้วยมือข้างขวา เวลาที่จับก็แล้วแต่แบบนั้นนะคะ พอถึงจังหวะใกล้ละประมาณหนึ่งเก้าเนี่ยจะถึงละอย่างนั้นเนาะให้สัญญาณฮึบจากนั้นเหยียดแขนไป
การเหยียดแขนและกดมือลงนะครับ
สอนเต้นแอโรบิกเหรอมาร์ค
ส่งไม้ โอ้ยได้ทุกคนเลยถ้าได้มากเลยอะค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็แปลกๆแล้ว
เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแกว่งแขนค่ะ
โอเค
แกว่งแขน
โอ้ปาลูซปาลูซ
โอเค
สองคนสุดท้ายเนี่ยมัน
มากอันนี้ไม่น่ายากส่งไม้ไม่น่ายากนะคะ
อ่าก็เลยเส้นไม้นะครับเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณระวัง ใจเย็นๆลู่หนึ่งตัดลู่ได้ไหมครับ วิ่งลู่ใครลู่มันใช่ไหมครับโอเคนะครับระวัง ไปแล้วให้นึกภาพตามนะครับสมมุติจือวิ่งไป จือครับจือต้องร้อยเมตร
รับไม้รับท่าไหนครับ
ทีมเรา
ดีมากฟังตลอด
ทีมเราทีมเราผู้ชายสองคนครับตัวแทน ที่จะไม่เตะไม้เพื่อน คุณเลย
หมายถึง
เราคุยกันคุยกันเอาตัวแทนสองคนครับผู้หญิงสองคนลูก
อ่าใช้กติกาสากลเลยโอนให้ออก
โอนให้ออกโอนให้ออกเออเอ้ย
อ่ะสองคนเร็ว
อ่าไม้หนึ่งครับยกมือ
โอ้ไม้หนึ่งหล่อจัง
ให้ได้ก่อน
แต่ฉลากแล้ว
ขอเก็ตท่าด้วยนะ
อ่ะสองคนอ่ะ
นี่
ลงลงเราอ่ะลง ตอนระวัง โอม
วิ่งเจาะๆวิ่งเจาะๆไป
ซ้อมค่ะ มันต้องเวก
หนึ่ง อ่า ระวัง ยืดยืนก่อนโอเคนักกีฬารีแลกซ์ครับได้ยินเสียงสัญญาณเข้าที่กีฬานั่งลงครับ อ่ากรรมการเดินเช็คเรียบร้อยนะครับระวัง
ไปไหนอะลูก